ปิดท้าย ปิดท้าย ยุงกัดกระแตกับบัดนี่ละ ก้มเก็บเห็ดโดน
อันดอกมันยัง
บ่แม่น อันนี้ก็เห็ดหยังแล้ว เห็ดเบื่อบ่
มาถ่ายเอาเนี่ย
หม่องนี้บ่แม่ ได้พอสมควรอยู่ พอแกงอยู่ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 พุ่น ข้างในพุ่น อยู่เงาไม้ก็คัก ดอกพุ่น พุ่น แก้ว แก้ว นี่ไงครับ เบิ่ง เบิ่ง ประมาณจักบริเวณนี้ก็ โอ้ย แม่ บ่ล้นตาบ่แม่ แม่นเบิดเด้นี่
ก็บอกอยู่หั่นล่ะเนี่ย
เอาให้ผมถ่ายคลิปจักบาทแหน่ ฟุกครับ ฟุก เอาเหยียบก็มี
หาเหยียบนี่
จะจะเลย ผมละตกใจเบิด ผมค่าเก็บอันไข่เห็ดตะไคร้หน่อยอยู่ ครับ ถ่ายรูป ขอโทษครับ ผมย่างขึ้นมาอยู่ แต่ว่าบ่ได้มากระเดือกระดอ บ่ได้ย่างซิวๆ บ่ได้มาคัก แต่สวรรค์อยู่ดีครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เข้าท่า เข้าท่า แก้ว แก้ว เก็บเห็ดกันเด้อครับเด้อเดี๋ยว จังเบิ่งรอบว่ามันเต็มตาบ่ ขอบคุณครับส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้อ่างได้ส้มนี่ล่ะ